โอเคก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผม Fuyuki แล้วก็ตามหัวข้อคลิปกันเลยนะครับวันนี้ผมจะมา เล่าให้ฟังว่าเออทำไมชาเบตะหายไปไหนทำไมไม่โผล่ในคลิปเลยนะครับผม ซึ่งผมก็เคยได้แย้มๆในไลฟ์ต่างๆแล้วแหละเออว่าหล่อนหายไปไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ไม่สะดวกที่จะดูไลฟ์ใช่ไหมฮะวันนี้ผมก็เลยจะมาบอกกันในคลิปนี้เลยตั้งหัวข้อคลิปเลยเพราะฉะนั้นอย่ามาถามกันอีกนะว่าเออชาเบตะหายไปไหนอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมก็คือ อ่าช่วงหลังๆมาเนี่ยมันช่วงพักๆเนี่ยมันเป็นช่วงสอบของเกาหลีใช่ไหมครับเป็นช่วงสอบต่างๆนานาอะไรประมาณเนี้ย แล้วชาเบตะเนี่ยก็ต้องไปตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจสอบด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หล่อนก็จะไม่มีเวลามาเล่นเกมกับผมอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังคุยกันอยู่นะแต่ก็ไม่มีเวลาที่จะมาเล่นเกมอะไรอย่างงี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับชาเบตะเลยอย่างนี้ก็ต้องขอ กราบอภัยทุกท่านด้วยนะครับที่เออผมไม่ได้ทำไว้สำหรับคนที่ จิ้น คู่ผมกับชาเบตะเนี่ยนะยังก็ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยผมไม่อยากให้อ่าคอนเทนต์ชาเบตะมันเป็นคอนเทนต์ประจำช่องของผมเพราะว่าผมก็อยากจะทำคอนเทนต์อื่นๆให้คนมาดูกันเยอะๆด้วยนะครับคือบางทีมันก็ ลงทุนลงแรงกันไปเยอะนะฮะแต่ก็ได้ยอดวิวกลับมานิดเดียวอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกเสียใจนิดนึงแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็มุ่งหน้าทำต่อไปนะก็ ฝันว่าวันหนึ่งคนจะมาดูคอนเทนต์อื่นๆกันเยอะบ้างนะครับยังก็ต้อง กราบตีนกลับเท้าทุกท่านติดตามผมต่อๆไปด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยเราใกล้หนึ่งแสนแล้วนะครับยังไงก็ต้อง ฝากรบกวนกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ เออมันก็มีแค่นี้แหละเรื่องที่จะบอกนะครับผมแล้วก็มันจะมีคอนเทนต์อย่างอื่นที่ผมอยากจะทำด้วยนะฮะเช่นเล่นเกมอื่นส่วนถามว่า VRChat เนี่ยยังทำไหมก็คือยังทำอยู่นะครับแต่ว่า ก็ลงสลับกับคลิปอื่นๆยังไงก็ต้องเออยังฝากให้ทุกคนติดตามมันอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ทำนะบางคนเนี่ยก็ unsub ไปเยอะอยู่เหมือนกันยังไงก็ต้องเออขอโทษด้วยนะฮะกลับมา sub ผมเลยนะกราบละ <laughs> โอเคครับมันก็จะมีแค่นี้แหละผมพยายามพูดให้มันกระชับแล้วนะยังไงก็ต้องเออฝากยังก็ต้องฝากทุกท่านด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบการอธิบายไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะนะที่สำคัญอย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆเราจะถึง หนึ่งแสนแล้วนะฮะยังไงก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปจ้าขอบคุณมากครับที่ติดตามไปนะครับผมอืม
また優しくいてください。
อืม私はあなたのことが好きという意味。
簡単に。
うん。เอ๊ะ
うーん、
ทำไมเขา
そうなんだ。
มันแปลกๆจังเลย